รองนายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์เปิดว่ายน้ำโรงเรียนอนุบาล นายจตุรวิทย์นิโรธนรัตน์รองนายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์เป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาว่ายน้ำ อนุบาลนครสวรรค์แชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบห้า ครั้งที่สองพร้อมมอบเหรียญรางวัลแก่ผู้ชนะณสระว่ายน้ำบุตรสรินทาราโรงเรียนอนุบาลนครสวรรค์ เทศบาลนครนครสวรรค์มอบหมาย อสม คณะผู้บริหาร สธ เจ้าหน้าที่สำนักสาธารณสุขศาสตร์เทศบาลนครนครสวรรค์ลงพื้นที่ชุมชนประชาสัมพันธ์รณรงค์กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย ป้องกันโรคไข้เลือดออก นางสาวภัทราวดีนิโรธรองนายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์ นายสิทธิโชคเปาอินเลขานุการนายกเทศมนตรีนางสาวอาภัสรานิโรธสมาชิกสภาเทศบาลนครนครสวรรค์พร้อมสธ และเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องเจ้าหน้าที่สำนักสาธารณสุขศาสตร์เทศบาลนครนครสวรรค์ลงพื้นที่ชุมชนสะพานดำรณรงค์ประชาสัมพันธ์กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย โดยเน้นย้ำมาตรการ ห้าป หนึ่งขสามเก็บสามโรค ห้าป หนึ่งขปหนึ่งปิดฝาภาชนะให้สนิทปสองเปลี่ยนน้ำในภาชนะที่เปลี่ยนไม่ได้ปสามปรับปรุงสิ่งแวดล้อมไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงปสี่ปล่อยปลากินลูกน้ำปห้าปฏิบัติเป็นประจำอย่างต่อเนื่องทุกเจ็ดวัน ขอขัดไข่ยุงทิ้งน้ำที่มีไข่ยุงเพื่อให้ไข่แห้งตาย
รายงาน
มาตรการสามเก็บสามโรค เก็บบ้านเก็บบ้านให้ปลอดโปร่ง เก็บขยะเก็บขยะเศษภาชนะที่อาจเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย เก็บน้ำปิดฝาภาชนะที่ใส่น้ำให้มิดชิดหรือภาชนะที่ไม่มีฝาปิดใส่ทรายอเบตป้องกันมิให้ยุงลายวางไข่ เพื่อป้องกันโรคไข้เลือดออก โรคติดเชื้อไวรัสซิก้า โรคไข้ปวดข้อยุงลาย